ค่ะ อันนี้นะคะเป็น รูบิกพีระมิด ของน้องพาย เขาได้เป็นของขวัญวันเด็กจาก Race Genius ที่เขาเรียน coding อยู่อะค่ะ เห็นเขาแกะออกมาเล่นได้สัก สองสาม วันละ เราก็สงสัยมากว่ามันเล่นยังไง แล้วมันมีสูตรไหม ก็เลยเอามาลองดูกัน เดี๋ยวนะ มันยังไงล่ะ เหลือง เหลืองเขียว เขียวอยู่ไหน เหลืองเขียว จะเอาเขียวไปข้างโน้น หมุนยังไงแล้ววะ อืม เขียว แล้วก็เขียวมา เขียว ออกเขียวยังไงล่ะ อืม เอ้ย ไม่ใช่นี่วะ เอ๊ะ เขียว มันทำไมมันงงอย่างนี้ล่ะ ไงคะ
อันนี้คือวิธีสอนเล่นรูบิกแบบ pyramid เพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มจากหน้าเหลืองก่อน ถ้าหน้าเหลืองได้เราก็จะไปต่อได้ง่าย ทีนี้เราจะต้องหา หนึ่ง สอง สาม ให้เป็นหน้าเหลืองให้ได้ อันที่สามจะอยู่ตรงนี้ เราก็จะต้องหาทางบิดให้มันขึ้นมาให้ได้
ไหนเหลืองสามอันตรงไหนยังไง
ต้องให้เหลือง
ให้กล้องดูด้วยดิ ไหนเหลืองสามอัน
นี่เหลืองหนึ่ง สอง
อ่า
แล้วก็ อันที่สาม สาม สาม อันที่สามเนี่ยหมุนยาก
นั่นไงได้สองอันละ
อันนี้คือของหนูมันยังไม่ได้สาม เอ้ยยัง ดูนะหนึ่งสองได้สามละ
อันนี้ก็ยังไม่ใช่สามเลย
นี่ไงหนึ่งสอง
ไหนยังไงอ่ะ
สาม มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม แบบนี้จะเรียกว่าได้สาม
อ่าแล้วยังไงต่อ
ส่วนทีนี้เราก็จะต้องดูสีมันละ ให้สีมันไปตรง มัน
ด้านข้างใช่ไหม
วิธีคิดของหนูคือหนูจะคิดให้มันคล้ายๆเป็น รูบิกแบบ สามคูณสามนี่ไง อันนี้สีมันตรงกันแล้ว เราก็แค่บิดมุมแบบนี้
อ๋อ อ๋อเออ
แล้วก็ได้สีแบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็ต้องทำกับด้านอื่นด้วย
เออ อ่า
แล้วก็วิธีสังเกตคืออันนี้มันอยู่ทางขวา เราก็จะต้องบิดหลบไปทางซ้าย แล้วก็บิดอันนี้ลงมารับแบบนี้
หือ อ่า
อันนี้เจอแบบนี้ละ อยู่ทางขวา อยู่ทางขวา
อ่า
เราก็จะต้องบิดมันไปทางซ้าย แล้วก็ให้ขวามันลงมารับ แบบนี้ เห็นไหมได้ละ
เออ
ทีนี้เราก็โห
เออ
รอบนี้ง่ายขึ้นแฮะ
นะ
คือปกติอะมันจะมีสูตรตรงนี้
ยังไง
ซึ่งหนูไม่คล่องแต่รอบนี้ คือสูตรที่หนูคิดเองอะถ้าเกิดมันเป็น L
อ่ะเอาสูตรที่หนูคิดเอง
ไอสูตรที่หนูคิดเองมันจะเป็น L
ไอ้
นี่ไงครบหมดทุกด้านแล้ว
ไอ้ อ้า